อย่าง MacBook นี่มันก็ล่อไป4-5 หมื่นแล้ว
ไอหอพักแม่นิพา
เอาวันไหน
เงินสด
ไอ้เรียน
อ่ะ
เอาลงไปได้ครึ่งได้ไหมถ้า30 กว่าครั้งจะภาษีจะเรียกให้ติดคุกตายเลยนะอันนี้มันเร็วเกินไป
ให้มันหน้ามัน
เดี๋ยวเอ็มขับไปนู้นน่ะเอ็มขับไปนู้นน่ะ
เอาละ ได้แค่
โอเค
เริ่มนี่เอาละ ของเต็มมือเลย เสยผมทีนี้
ขึ้นไปต่อแล้วนะ
เอาขึ้นไปดูห้องอยู่นี่
แล้วไอ้ของไม่แบบอยู่ถนนไปเพิ่มมาอีก ห้าไปห้าภาพสวย เหลือคนนึงที่เลยต่อ ถ้าเป็นจำ
ใช่ไหม
ครับ
หอพัก
ในเจมส์ทำแถวถนนคอนเสิร์ตนะ
ว่า ไม่เยอะมาก
ติดคุกออกมาก็ทำอาชีพเลย
<laughs>
เดี๋ยว
ไอ้เคสเนี้ยเขาก็ไปเคสนี้เขาก็ไป
ใช่
ไม่ต้องมาถ่ายรูปผมหรอก
แล้วสารวัตร
มีสอง
รอดูดีเหรอ
ไม่เนี่ยถามเนี่ย
<laughs>
แล้วผมยังงงอยู่เลยว่าเจ้านายไปเอาอะไรมาวะเนี่ยหน้าไอ้นี่เลยเต็มเลยอ่ะ ร้านเตี๋ยวหน้าโลตัสอ่ะ แม่งกำไร
ทหารเอาไงคดีเคสนี้
โดนเข้าบ้านนิ้วบ้านเดี๋ยวนี้ผมไม่เคยตามนะ
ไม่มีเบอร์มีแต่ไลน์เหรอ
หลายแสนนะ เอาเฉพาะเงินสดก็เป็น จะเป็นแสนนะเงินสดที่มันได้หลายนะหมื่นบ้าง5,000 3,000ไม่ได้ทุกที่เลยเงินสดบางทีเด็กมันเอาไว้ในห้อง
นะเอ๊ะ
จับมันได้นี่สงสัยนักศึกษาห้องเช่านี่
ได้
โอเค